สวัสดีค่ะ วันนี้ dSiGNAGE จะมาสอนวิธีการใช้งาน dSiGNAGE Cloud Lite แบบง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอนนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นวิธีการ Upload Content ลงสู่ระบบ dSiGNAGE Cloud นะคะ อันดับแรกนะคะ คุณจะต้องเตรียมไฟล์ที่จะนำมาใช้กับจอ Signage นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง วิดีโอนะคะ หรือว่า Layout ที่คุณเนี่ยจัดเตรียมมาจากโปรแกรมอื่นๆนะคะ ไว้ให้เรียบร้อย แนะนำนะคะ อัตราส่วนที่เหมาะสมที่จะไม่ทำให้ภาพที่ออกมาเพี้ยนหรือว่ายืด ก็คืออัตราส่วนที่ 16:9 นะคะ แต่สำหรับจอ 37 นิ้วเนี่ย อัตราส่วนที่เหมาะสมคือ 16:4.5 นะคะ เมื่อเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบคลาวด์ได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่ปุ่ม Content นะคะ แล้วก็กด New Upload Content นะคะ แล้วก็ Add Content ค่ะ เลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ Open ค่ะ กดที่ปุ่ม Start Upload นะคะ ระหว่างนี้ก็รอ การอัปโหลดไฟล์นะคะ ลงสู่ระบบ dSiGNAGE Cloud นะคะ ถ้ามีไฟล์วิดีโอเนี่ยก็จะใช้เวลา ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่นานเกินไปค่ะ จะสังเกตได้ว่าจะมีปุ่ม close มานะคะ ก็ให้เรากด close ได้เลย และนี่คือคอนเทนต์ที่เราอัปโหลดลงไปทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอนะคะ นี่ก็อยู่ที่หน้านี้นะคะ ทั้งหมด เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับวิธีการ Upload Content ลงสู่ระบบ dSiGNAGE Cloud นะคะ